มานะครับผมจะมาสอนเล่น ด่านนี้กันนะครับ คนที่เล่นในมือถือผมจะสอนนะ ผมจะสอนผ่านด่านอะไรวะ ไอ้ด่านที่มันแกล้งกันอะ สมมติก็เกิดคุณไปเจอคนที่แกล้งกันเนี่ย คือคุณไม่ต้องห่วงครับ คุณแค่ทำตามวิธีผมอะ คุณสามารถนี้ได้เลยครับคุณสามารถ อะไรวะ แต่ทำได้ทั้งในคอมแล้วทำได้ ในมือถือได้เหมือนกันแหละมั้งไม่รู้นะ แต่ผมทำในมือถือ มา ผมอาจตก เยอะหน่อยเพราะผมไม่ค่อยเสียออบบี้ ขนาดวิธีที่ผมจะมาสอนทุกคนเนี่ยผมยังแบบ นี่ครับว่าเป็นมือถือผมเนี่ย มัน ผมลองหนึ่งนะครับ ให้เรากดเลื่อนลงมาแล้วผมจะทำการ ปิดเปิดเน็ตใหม่ ผมจะได้มาแบบนี้แล้วผมก็จะ เดินไปแบบง่ายๆแบบชิลๆ แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น เห็นไหมครับ ดูใหม่นะดูใหม่นะ เพราะเดี๋ยวคอยดูนะว่านี้มันจะไม่หายไปดูนะ ปิดเน็ตเปิด เห็นไหมครับมันไม่หาย ใช่ครับมันไม่หายไป เพราะที่แปลว่าวิธีผมใช้ได้ ใช้ได้ฮะ เอาใหม่ใหม่ปิดเน็ตเปิด อันนี้ผมตกเองไม่มีอะไรเลย มา ที่เหลือผมจะไปเอามือแดงละ แล้วพอผมเอามือแดงคลิปนี้จบแล้ว จบคลิปนี้คือจบละ โหแค่มาบอกแค่นี้แหละ ก็จะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะครับไม่ แล้วแต่ หล่นคู่นะครับ อันนี้ไม่เป็นไรเพราะหล่นคู่ ไป ไอ้นี่อย่าให้เขาไปนะ เขาไปปุ๊บเขาเก่งแน่ๆครับ ใช่ไหม เขาไปก่อน นะครับ เขาจะรีบๆไปเพราะว่าเขานั้นจะแกล้งคน โอเคนะ เราต้องแบบ รีบๆเอาเฮ้ย โอเคเบคอนตายมาทีหลัง โอเคเราต้องกระโดดไปด้วย ผมก็จะมาทางนี้นะครับ รอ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  ผมหล่นไม่เป็นไร ไอเบคอนนี่แหละมันจะพาผมไปซวยเนี่ย ลำบากครับลำบากลำบนเขาจึงไป หาคนดีกว่า อันนี้คือ อะไรวะ คำสั่ง อะไรวะ ว่าไงเพื่อน ไม่ได้เป็นคนแกล้งผมอีกครับ เนี่ยครับ เนี่ยเขาแกล้งผม คำถามคือเขาแกล้งผมไปทำไม เออใช่ครับ จุดนี้มันจุดที่ เยอะกว่าจุดนู้นอีกมั้ง จุดนู้นอันเยอะกว่าจุดนี้น้อยกว่า แต่ ผมจะทำการทำนี้ครับปิดเปิดเน็ต สมมตินะ กับมันไม่รู้อะไรเลยอะ ใช่ไหม มาเจอมาละแต่ผมจะ ต้องรีบๆเล่นนะครับผมจะได้ไม่ต้อง มาเจออะไรแบบนี้อีก โอ้ my god ครับmy god ไอเบคอนทำแน่ เบคอนสายฟรีมันนิสัยไม่ดี ผมไม่ได้จะดูถูกสายฟรี ผมจะดูถูก สายเติมมากกว่าเพราะผมไม่ค่อยชอบสายเติม สายเติมมันดูเอาเปรียบอะเออ พอมันได้อะไรไปมันก็แบบ เนี่ย ผมได้แล้วใช่ไหม ผมก็จะเดินกลับ ไม่เป็นไร ได้เวลาแกล้งคนแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่สนุกที่สุด เห็นไหม <laughs> สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ สนุกที่สุดนะครับ การแกล้งคนเนี่ยแหละ เรารอให้เขามา เนี่ย ไอ้นั่นอย่าให้ผ่านมาเลยนะเบคอน เกิดเป็นเบคอนผมจะไม่ให้ผ่านมาเลยนะ
ให้เจ้ารับพระราชทาน แต่งตั้งเป็นพระชายาเอก ส่วนที่ข้าช่วยเจ้า เพราะมีคนขอ ข้ากับเหวยเหวินเซียวไม่รู้สึกอะไรต่อกัน เราตกลงกันแล้ว รอให้สลัดพันธนาการพวกนี้ได้ ก็จะแยกทางกัน
ไม่เป็นไร
หากเจ้าได้เข้ามา ทำอะไรต้องระวังด้วย
เรารอไปก่อนเออใช่เรารอไปก่อน เบคอนผมจะไม่ให้ผ่านมาแม้แต่ตัวเดียวครับ ใช่แล้วเบคอนทุกตัวผมจะไม่ให้อภัยมัน เพราะมันเป็นคนที่ทำให้ผมตก ขอดูเดี๋ยวแม่งก็มีคนตกอีกอะผมจะกระโดด อันเนี้ยเนี่ยทุกคนดู เหนื่อยไหม ผมไม่แกล้งก็มีคนตบอยู่แล้ว เพราะมันคุยกับพวก มึงจะ AFK ทำไม AFK รอตบเพื่อนใช่ไหม อะไรประมาณนั้นอะเออ โคตรนี้เลยโคตรเออ ฝากไปติดตามช่อง ฝากไปติดตามช่องแห่งความลับด้วยนะครับ คนอื่นอาจถามแล้วมันเกี่ยวอะไรกับช่องอื่นวะ ผมชอบช่องเขามากเลยครับ ไปติดตามช่องเขาด้วยเขาสปอยเก่งมาก เจ๊ ฝากไปติดตามช่องแห่งความลับด้วยครับ <laughs> ถึงเขาจะไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับผมก็ตาม แต่มีแค่สิ่งเดียวที่ผมอยากให้เขาก็คือ ผมอยากให้เขาไปถึงอะไรวะ ผมอยากให้เขาได้ มีผู้ติดตามเยอะๆเขาจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้มากกว่านี้ นะครับ พวกเบคอนเนี่ยจะเล่นพวกบีมเคยโหหรอก
หลิวก็ดีใจมากไม่ใช่เหรอ
นะครับหายไปหนึ่ง
ขอถามเจ้าหน่อย
มึงช้าไปวะ
คิดไหมว่า แม่ของเจ้าจะทำยังไง ในอดีตฉินเจินเจินตาย เจ้าคงจะเสียใจมาก ข้ารู้ว่ามันเป็น
ไม่ แต่ไม่เป็นไร เราจะไปเกียนตรงอื่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปเกียนตรงอื่นแล้ว
จะแต่งงานแล้วกว่าเราจะเลิกกัน
แต่ เขาไปต่อ part 2นะเออ เนาะ บุยบุย